This video was made possible by the E A Creator Network.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคทแล้วก็น้องมะลิในภาคเสริม For Rent อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ
Ah,
ฝนตก
Felicia.
ค่าพลังงานทุกอย่างเต็มมะลิเพิ่งไปทำงานนะคะ แล้วก็กลับมา แล้วก็ตัวเน่านิดนึงนะคะ เราไปอาบน้ำกลางสายฝนไหมมะลิ ไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ อาบน้ำกลางสายฝนนะคะ ที่ท่าน้ำ อาบน้ำกลางสายฝนนะ
Oi, Berips and
คะยังไงก็ได้ขอแค่อย่าฟ้าผ่าก็พอมีอาหารนะคะ
Yaniflap.
เรามีอาหารเหลือเยอะเลยจาก อี พี ที่แล้วนะคะแคทให้น้องทำไว้ เดี๋ยวเรามาให้น้องมะลิขายอาหารกันดีกว่าค่ะวันนี้ ฝนตกไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เรามีร่มให้ลูกค้า ส่วนแม่ค้าก็ตากฝนนิดหน่อยน่าจะโอเคอยู่นะคะ มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
Veppy?
คุณภาพแย่มาก แต่อย่างอื่นก็คุณภาพดี
Bibishi Panoisa Moikaform, huh?
เยี่ยมนะคะ แล้วก็วันนี้แคทคิดว่าเดี๋ยวจะบวกกำไร เพิ่มให้น้องแล้วค่ะทุกคน
Oh boy Peda.
บวกเป็นสามร้อยเปอร์เซ็นต์
Lena V.
นะคะเสนอขายสินค้าให้คุณลูกค้าหน่อย
B.
คุณลูกค้าอะไรแพงที่สุดคะ หมูสะเต๊ะแพงที่สุดเหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดซิม อ่ะ เสนอขายสินค้าคุณยายบัวมาค่ะทุกคน ทำอะไรกับคุณยายบัวได้บ้างคะ
Ina Wimda, huh?
ทำอะไรไม่ ได้เลยเหรอ เสนอขายสินค้าให้คุณที
Honey. Uh, Dilish.
ไม่เหรอ
Wokaru.
spy ได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ซื้อก็ spy เอาแคทว่าแคท
Imanu Benaku.
convince ไม่ใช่เหรอคะเมื่อกี้
Kabisa.
convince to buy ไม่ใช่เหรอคะ
Uh,
อืมขอถามความลับนิดนึงนะคะ
Wobanef. Benakri. Yeah, yeah.
มีความลับอะไรดีๆให้มะลิรู้ไหมคะ
Skeptabim. Bopa. Sansi.
นิดนึงนะ บอกหน่อยนะ
Ugh. Tanini Ra.
ไม่มีเหรอ มะลิทำไมทำได้อย่างนั้น มี นี่ไง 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 เปิดความลับมาดูนะคะ คุณทีสิงห์นะคะ บอกว่าตอนที่ฉันยังเด็กมาก ฉันมีครูที่เข้มงวดในโรงเรียน ครูครูดแลนด์ ซึ่งดูเหมือนจะสนุกกับการมอบการบ้านมากเกินไป และให้คะแนนต่ำเกินไป เขาเป็นความเจ็บปวดของฉัน สัปดาห์หนึ่ง ฉันบังเอิญได้กินชีสย่างเป็นมื้อกลางวัน สองสาม ครั้ง ครูครูดแลนด์เข้ามาหาฉันระหว่างกินอาหารกลางวัน และบอกฉันว่าฉันควรระวัง ถ้าฉันกินชีสย่างมากเกินไป มันจะเปลี่ยนฉันตลอดไป และพวกเขาพูดถึงทุกคนที่เขารู้จักว่าฉันเป็นคนที่มีแนวโน้มจะล้มลงจากทางลาดชันมากที่สุด ฉันเยาะเย้ยเขาและบอกว่าอิ่มแล้ว ทำให้ฉันถูกกักขังและมีการด้านเพิ่มขึ้น ฉันไม่เชื่อเขามาหลายปีจนกระทั่งวันหนึ่งรู้สึกได้หลังจากกินชีสย่างเป็นมื้อกลางวัน มื้อเย็นและของว่างตอนเที่ยงคืน ความรู้สึกก็กระทบใจฉันราวกับก้อนอิฐ มันเรียกหาฉัน สีทองอันวาวับวิเศษและละเอียดอ่อนกรุบกรอบ เหมือนลอยอยู่บนท้องฟ้า ขอร้องให้ฉันบินหามัน ฉันควบคุมตัวเองในขณะนั้น แต่ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าครูคูสแลนด์พูดถูกเกี่ยวกับชีสย่าง และเขาก็พูดถูกเกี่ยวกับฉันด้วย พระองค์ทรงทราบจุดอ่อนของฉัน ตอนนี้ครูก็เช่นกัน อ่า คุณทีสิงห์นะคะ ชอบกินชีสย่าง ชอบกินขนาดนี้ บอกเขานะคะว่าคุณที
Shusha. Uba?
เรารู้ความลับของคุณทีนะ
Oh! Demosh. Uh,
จริงๆเราไม่ได้พูดเล่น
oh, Panarkabi.
ถ้าถ้าอยากให้เราปิดปากเงียบคุณทีจ่ายมาค่ะ จ่ายมาเลย
Ribba
เรารู้ความลับของเธอ
Lani. Uh,
เอามาจ้า เอามาจ้า
V.
ขอบคุณมากนะจ๊ะเฝ้าโต๊ะดีกว่าค่ะ คุณกันนิกา แอบส่องกันนิกาหน่อยนะคะ ส่องส่องส่องกันนิกามีความลับอะไรดีๆให้เราได้รู้บ้างไหมคะ ผีหลอกน้องอีกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ แล้วก็ผีก็ออกมา ลูกค้าเราก็แตกตื่นนะคะ เพราะว่าโดนผีหลอก ทำอะไรกับผีได้ไหมคะ ทำอะไรกับผีก็ไม่ได้ โดนผีหลอกแล้วลูกค้าเรา ขอโทษด้วย อันนี้ไม่ใช่ผีบ้านเรานะ คุณลูกค้า
Bishi Penoisa Moikaform,
เราไม่ได้บ้านเราไม่มีผีนะคะ คุณเรียนสนใจสินค้าของมะลิไหมคะ
Reba.
ตอนนี้น้อง
Roy.
มีเงิน สี่พัน แล้วค่ะทุกคน แล้วก็อาหารเรายังเหลือนะคะ เมื่อกี้ขายของนะคะ ได้เงินมา หนึ่งพันแปดสิบ ค่ะทุกคน
You know,
เอ ขอแอบส่องคุณเรียนหน่อยนะคะ เออส่องแบบใกล้ชิด
Ah.
ใกล้ขนาดนี้จะต้องมีความลับดีๆมาด้วยนะ ขายของอีกรอบนึงดีกว่า Start food sale นะคะ เรามา spy คุณเรียนดีกว่าค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเฝ้าโต๊ะน้องจะ spy คนอื่นได้ด้วยหรือเปล่านะคะ
Uh,
ได้
Sikafoos.
คุณเรียนมีความลับอะไรดีๆอยากบอกมาลิไหมคะ
Java. Bamboy.
มาลิขอรู้นิดนึงนะ
Kabini.
บอกหน่อยนะนะนะ ปิดหน้าแล้วหมายความยังไงคะ
Nevermore.
เอ่อมี เปิดโปรไฟล์เลยค่ะ คุณเรียนนะคะบอกว่าวิชาประวัติศาสตร์ช่วงที่สาม ฉันอยู่แถวหน้า ฉันจำได้เหมือนเมื่อวาน ครูของฉัน ครูซากาโมโตะ ขอให้เราแต่ละคนพูดอย่างกระทันหันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเจ้าหญิงคอเดเลีย แน่นอนว่าฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่ไม่มีอะไรสามารถเตรียมให้ฉันพร้อมสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปได้ ขณะที่ฉันยืนอยู่โต๊ะ ฉันได้ยินเสียงขณะที่ที่นั่งกางเกงของฉันแยกออกต่อหน้าทุกคน และเพื่อปิดท้ายทุกอย่าง ฉันสวมชุดชั้นใน Void Glitter ตัวเก่าที่น่าเขินอาย เพราะใช่ มันเป็นวันซักผ้า มันน่าสังเวช ฉันสาบานว่ายังคงได้ยินเสียงหัวเราะเยาะของเพื่อนร่วมชั้นของฉัน เออ มันเป็นฝันร้ายของคุณเรียนเหรอเนี่ย อุ๊ย คุณเรียนน่าสงสารจังเลย แต่ว่ามารีก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ
Sila.
เพราะฉะนั้นเผชิญหน้ากับความลับคุณเรียน
Chamus Zamonasero.
Oh!
อันนี้คือ
Yoik.
คือฝันร้ายของคุณเรียนเหรอ
Kiba Brow?
มารีไม่อยากจะบอกคนอื่นต่อนะ คุณเรียนนะ
Tony!
จ่ายมาค่ะ จ่ายมา
Uh-huh.
ขอบคุณนะจ๊ะ กลับบ้านไปได้แล้วจ้า
Shipping Apanor.
อ่ะ ลืมขายของให้ลูกค้านะคะ เอ๊ะคุณนินเรามีความลับอะไรที่เราเก็บของคุณนินไว้นะ อ๋อ เรื่องลามะค่ะทุกคน คุณนิน
Ribba.
ถ้าเกิดว่าความลับของคุณนินเรื่องลามะน่ะ อยากให้มันเป็นความลับจ่ายมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเฝ้าโต๊ะต่อนะคะ
Swarspa.
เอาหมดเวลาแล้วค่ะทุกคนได้เงินมาหนึ่งพันสี่สิบ
Protoma Rofase.
sims นะ คะ
Bubus Kenda.
อ่าคุณยายบัวล่ะ
Belindi.
เรามีความลับเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับคุณยายบัวนะ
Dumpsa.
อ้าวลูกค้าทยทยอยกลับบ้านไปแล้ว น้องหิวข้าวมากเลยค่ะ
Nopsa.
เรามีผัดไทยเนาะ เดี๋ยวเราเคลียร์ของดีกว่าค่ะทุกคน เคลียร์ของบนโต๊ะ อุ้ยดูหน้าคุณนินสิ คุณนินหน้าตาไม่ดีแล้ว กินผัดไทยดีกว่าทุกคน หยิบมาหนึ่งจานนะคะ เอากินไม่ได้ทำไมอ่ะ
Joby.
เรามีเงิน ห้าพัน กว่าแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ลูกค้านะคะ กินไม่หมดเป็นขนมต้มนะคะ ก็ให้น้องมากินต่อ
Ah, Nopsa.
เอ่อ คุณเรียนว่ายังไงคะ ไม่กลับบ้านเหรอคะ วันนี้งานจะเริ่มต้นในอีกแปดชั่วโมง วันนี้เราไม่ต้องไปทำงานเหรอคะเนี่ย บ้านสกปรกมากเลยค่ะทุกคน เก็บกวาดบ้านหน่อยนิดนึงนะคะ ว่าเราน่าจะต้องจ่ายค่าบ้านแล้วล่ะค่ะ จ่ายค่าไฟเพราะว่าค่าไฟเราโดนตัดไปแล้วนะคะดูดฝุ่นไม่ได้ด้วย น้องง่วงนอนนิดหน่อยแต่งานจะเริ่มในอีกแปดชั่วโมงเลยนะเจ็ดชั่วโมงน้องง่วงนอนแล้วเมื่อกี้เคสให้น้องทำความสะอาดบ้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็มานอนหลับพักผ่อน งานของเราทักษะงานช่างจะต้องขึ้นเลเวลสามปะมาริไปนอนดีกว่าอุ๊ยงานจะเริ่มแล้วไปทำงานค่ะสายแล้วทุกคนสายแล้วไปทำงานทันไหมไปมาริเร็วๆเร็วๆไปทำงานกลับมาแล้วค่ะทุกคนได้เงินมา เอ่อแปดสิบเจ็ด sims นะคะไปทำงานสายนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนบ้านนิดนึงค่ะทุกคน
Elo two.
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเราซื้อที่อยู่อาศัยให้เช่าก่อนนะคะกำลังซื้อที่อยู่อาศัยให้เช่ากับมารินะคะเดี๋ยวเราจะซื้อที่โทมาลังแล้วก็พื้นที่ที่เคสดูไว้นะคะเป็น สามสิบ ยี่สิบ นะคะจะได้อยู่ใกล้ๆกับบ้านน้องด้วยซื้อตรงนี้แหละเอาแบบทำลายที่ดินไปเลยเหลือเงิน สามพันสี่สิบห้า sims เหรอมาแล้วค่ะทุกคนที่อยู่อาศัยให้เช่านะคะเราเติมผู้อยู่อาศัยได้ด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าก่อนที่เราจะเติมที่อยู่อาศัยนะคะเราจะต้องกลับไปที่บ้านก่อนผู้อยู่อาศัยจะมาอยู่ได้ยังไงคะถ้าเกิดเราไม่มีบ้านให้น้องมีเงิน สามพันสี่สิบห้า sims ซื้อเต็นท์ให้ผู้เช่าอาศัยอยู่อย่างนี้เหรอโอเคกลับบ้านนะคะเสร็จแล้วยังไงเติมได้ด้วยแรงมากโอเคขอไปขายขายทั้งหมดกำจัดวัชพืชด้วยได้ไหมขอไปขายทั้งหมดนะคะหาเงินแป๊บหนึ่งเนาะก่อนที่จะไปสร้างบ้านให้คนเช่านะคะจะต้องมีเงินก่อนขายขายขายเดี๋ยวเราไปอาบน้ำโกนขนแขนกันแป๊บหนึ่งนะคะ น้องน่าจะยังไม่ง่วงแต่อยากได้ความสนุกเราไปหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่ามาริมาริรีบอาบน้ำแล้วก็เดินทางนะคะวันนี้เราจะไปบ้านหลังไหนดีไปคนเดียวไม่เอาใครไปด้วยเราไปบ้านคุณยายบัวได้ไหมเราเรารู้ความลับของคุณยายบัวเยอะนะคะเดี๋ยวเราไปแบล็กเมลหน่อยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปแอบฟังหน้าประตูนะคะมาริเร็วๆแอบฟังแอบฟังคุณยายบัวบอกว่ายังไง
Oh, Crimiful Dibaforb! Ingonaib!
มีอะไรดีๆไหมมาริมีคุณนินอีกแล้วเหรอคะคุณนินนะคะบอกว่าจรวดพวกนั้นอันตรายแน่นอนคุณเปิดตัวสู่อวกาศในทีเดียวและทุกอย่างลงตัวคุณทำได้ยอดอยู่เหนือดวงจันทร์เล็กน้อยความใกล้ชิดของวงโคจรจับเวลาให้ถูกต้องและคุณสามารถเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่รู้จักถึงชนิด sims หมีพระจันทร์ถูกต้องบนพระจันทร์มีหมีที่น่ากลัวฉันเคยเห็นพวกเขาด้วยตัวเองอะไรคุณไม่เชื่อฉันฟังนะพวกเขาไม่ต้องการให้ใครก็ตามรู้เกี่ยวกับกาแล็กซี่เหล่านั้นสิ่งที่ฉันเห็นเมื่อครั้งนั้นยังอยู่ข้างบนดวงจันทร์มันหลอกหลอนฉันแต่คุณไม่สามารถบอกใครก็ได้ถ้าสิ่งนี้ออกไปฉันก็กลับไปไม่ได้แล้วที่นั่นพวกเขาพาฉันกลับไปที่นั่นไม่ได้แล้วอ่าใช่เราไม่เชื่อแต่ว่าในเมื่อมีอะไรดีๆแล้วเราก็จะไปเคาะประตูนะคะคุณนินอยู่ไหนคะเดินตรงไปหาคุณนินค่ะสวัสดีค่ะคุณนินได้ข่าวว่าบนดวงจันทร์มีหมีด้วยเหรอ
Sula! Amoki Flan.
มารีไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ
Rolly Pippa! Oh, nee.
Wixon, Frangi Orsha, Clave.
ไม่ไม่ เชื่อเลย ใช่มาริแอบได้ยินมาเมื่อกี้คุณนินคะอยากให้ความลับนี้ถูกปิดตลอดไปไหมคะเงินค่ะเงิน
Rap. Oh. Ye.
เงินมาค่ะเงินมาขอบคุณมากนะจ๊ะคุณยายบัวอีกคนหนึ่งนะคะที่เรารู้ความลับเยอะคุณยายบัวคะ
Aroga Hannah Barobi, Spino!
No!
มาริไปบังเอิญได้ยินความลับของคุณยายมาค่ะมาริไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นขอโทษด้วยนะคะคุณยายคะคุณยาย
Demosh. Hamlin. Benorfabi. Var Possum.
Uh.
ถ้าไม่อยาก
Rimba so Kalani.
ให้ความลับถูกเปิดเผยนะคะเงินค่ะเงินเงินมาค่ะเงินมาปิดปากนะคะ
Meeple.
Shinisi?
โอ้ย
Tobal Blurna.
ดีจังเลยได้เงินเยอะแยะวันนี้เราจะไปบ้านหลังไหนอีกคะ
Calabibin. Benota Mervay.
ขอเดินทางหน่อยนะคะวันนี้เราไปบ้านคุณบุญชูดีกว่าค่ะทุกคนไปเยี่ยมคุณบุญชูหน่อยนะคะมาแล้วมาแล้วแนะนำตัวหน่อยกับคุณลำไยเอ่อ
She.
แนะนำตัวอย่างเบิกบานใจสวัสดีนะคะคุณลำไย
Toki Boo.
อุ๊ยน่ารักพี่กับน้องกันเหรอขอมารีสอดส่องสอดแนมเรื่องของคุณลำไยนิดนึงนะ
Uh, Quobanet? Uh-huh. Uh, uh-huh.
คุณลำไยมีอะไรดีๆให้มารีได้รู้ไหมคะ
Skeptabim. Boba.
นิดนึงบอกหน่อยนะคะ
Oh, oh,
อุ๊ยทำไมถึงปิดหน้าแบบนั้นนี่ไงมาแล้วค่ะทุกคนโอ้
almost Barba.
baby a challenge คุณลำไยนะคะบอกว่ามันบ้าขนาดนั้นเลยเหรอที่ฉันฝันอยากมีครอบครัวที่กว้างขวางฉันไม่ใช่คนน่ากลัวที่ต้องการมีลูกกับคู่รักที่แตกต่างกันฉันสามารถบอกชื่อกับซิมอื่นได้อย่างน้อยห้าตัวที่ทำมันได้ฉันจะเลี้ยงดูแลเด็กเหล่านั้นอย่างถูกต้องและดูแลไม่ให้พวกเขาโตเร็วเกินไปฉันจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครองมากมายด้วยเช่นกันแน่นอนและเล่นกลความสัมพันธ์ที่หลากหลายในระยะต่างๆฟังดูล้นหลามแต่ฉันไม่เคยมีใครหลงจากความท้าทายลับโอ้ baby challenge ลูกร้อยคนเหรอคะหรือแบบใดแต่คุณลำไยยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคุณลำไยยังมีลูกไม่ได้คุณลำไยมารีได้รู้ความลับของคุณลำไยแล้วค่ะ
Aha. Yiflon. Groga. Pimna. Uh, Honib. Wixon.
ใช่ความลับเมื่อกี้น่ะมารีแอบสอดส่องมาถ้าสมมติว่าคุณลำไยอยากให้ความลับนี้อยู่กับคุณลำไยต่อไปเงินค่ะเงินเงินเท่านั้นขอบคุณมากค่ะก่อนที่จะไปนะคะก็นิดๆหน่อยๆ
Franji. Clave. Honib. Neva. Do rap. Kipidor. Eh. Oh. Oh. Ye. Rasa. <laughs> Yikla. Oh.
ขอยืมเงินไว้ยืมหน่อย
Kissamoy. Moompa. Larkum.
ถ้าไม่ให้ยืมความลับจะไม่เป็นความลับต่อไปให้ยืมไหมให้ยืมได้มาห้าร้อยนะคะ
Helka. Gla. Warbajessa.
<laughs> น้องหิวข้าวนิดนึงนะคะเคทก็เลยให้น้องมาที่ตลาด
Ooh, uh, you're Blurk on Chibi
ไปแอบส่องเกษมเกษมอยู่ไหนเกษมมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ
Ooh. Ooh.
คุณเกษมอันนี้รู้เรื่องของคุณเกษมนะ
Yo.
Renee?
Uh-huh.
จริงๆเกษมอยากให้ความลับเป็นความลับต่อไปไหมคะเงินเท่านั้นค่ะเอาเงินมาค่ะ
Ribby Zanokado. Uh-huh.
ขอบคุณมากค่ะเอาสีชมพูลด
Classa.
Polino or Bees.
เลยเอาเป็นมิตรกับเขานิดนึงนะคะวิหิวข้าวแล้ว
Dave.
อะตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วบอกให้คุณ
Open base wibs.
Oh.
เกษมไปเลิกกับ คุณนินได้ไหม
Ribble North.
Yes.
Zankalosa.
จีบจีบนิดนึงเนาะการจีบ
Yana.
จีบจีบนิดนึงนะคะ ขอโทษอย่างเลือดไหล
Oh.
ขอโทษนะคุณเกษมเมื่อกี้มารีไม่ได้ตั้งใจ
Multigross?
Yana Oops.
อ่ะ ขอโทษนะคะ
Ina.
Uh-huh.
ประจบประแจง
So.
อุ๊ย คุณเกษมให้อภัยน้องด้วยอ่ะทุก
Melissa.
คนคุณเกษมไปเลิกกับคุณนินมานะ
Yay, boo. Snufa Noosh.
ถ้าอยากอยู่กับมาลิ
Haha,
จริงเหรอ
Palachaba,
ฉันว่าคู่ฉันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรเบอร์นั้น
Beef, Lamont,
ถือโอกาสเลิกมันให้จบๆไปเลยดีกว่า
Abenor, Shishadoi,
อุ๊ย
Swaby Turo,
เลิศค่ะคุณเกษมเลิศมาก สวัสดีค่ะ
Narfa Wift,
ผัดเต้าหู้หนึ่งจานค่ะ
Hanoi.
Badish.
รวดเร็วทันใจมาลิหยิบ
Ula!
มานั่งกินข้าวกับคุณเกษมนะคะ สรุปจะไปเลิกกับคุณนินเนาะ น่าจะไปเลิกแหละ
Su
ถามเรื่องอาชีพหน่อย
Ba!
คุณเกษมทำอาชีพอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคยรู้จักเขาเลย โอ้ยขนหน้าอกคุณ เกษม
Greek Poshima?
มาอยู่กับมะลิไหมคะ เดี๋ยวมะลิจะศัลยกรรมให้
Oh, Tinkwell.
Huh.
มะลิได้รู้ว่าเกษมเป็นที่ปรึกษาอิสระอยู่ที่ฝนพลัม แนะนำตัวอย่างเบิกบานใจกับคุณแลนหน่อยนะคะ
Simze.
Ah.
Jeb Grow.
อุ๊ยชุดคุณแลนสวยจังเลยค่ะ
Swick, Clark.
Chippy, Abnor.
สวัสดีนะคะคุณแลน คุณ
Uh,
Moomba,
แลนขอยืมเงินนิด
Neebs.
Larkum.
นึงนะคะ ช่วงนี้มะลิขัดสนมากเลย
Grinza.
ให้ยืมไหมคะ คุณแลนว่ายังไงบ้างได้มาห้าร้อยนะคะมะลิเรากลับบ้านดีกว่า
Funo.
ตอนนี้ตีสองแล้วนะคะ แล้วก็ตลาดปิดแล้วค่ะทุกคน ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ปวดฉี่มากๆเลย วันนี้เราทำงานไหมคะ งานจะเริ่มต้นในอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ความสนุกลดแล้วก็ เอ่อ วันนี้เราจะขายของหน้าบ้านเราดีไหม เดี๋ยวแค่ให้น้องทำกับข้าวไว้นิดนึงนะคะทุกคน เราจะขายเป็นอาหารเช้ากัน อะไรที่ขายได้แพงๆ ขายอะโวคาโด เสิร์ฟขนาดงานเลี้ยงหนึ่ง อันนี้แพนเค้กคาเวียร์เหรอหนึ่ง แค่ให้น้องทำอาหารนะคะ ทุกคนประมาณสามอย่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มขายอาหารตอนเช้ากันนะคะ น้อง อ๋อ น้องทำอาหารน้องก็ได้ความสนุกเหรอ มาลิเป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
You.
อันนี้ก็เป็นอาหารนะคะสามอย่างที่มาลิทำไว้แล้วก็น้องง่วงนอนนิดนึงนะคะ น้องหนีไปนอนแล้ว ตื่นแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องไปงีบๆนิดนึงนะคะให้ก็เลยให้น้องมาขายอาหารเช้าค่ะทุกคน
Dabba stick. Oh.
เช้าไหมสิบโมงก็ถือว่าเช้าอยู่นะคะ งานของเราจะเริ่มในอีกสี่ชั่วโมง ทักษะงานช่างเราไม่เพิ่มเลยค่ะทุกคน ถ้าทักษะงานช่างของน้องไม่เพิ่มแบบนี้น้องน่าจะยังไม่ได้เลื่อนตำแหน่งงานนะคะ
Embo. Mede?
อาจจะต้องซื้อโต๊ะงานช่างให้น้องนะคะ
Huh?
Convince to buy หน่อย อะไรแพงที่สุด นี่ไงทุกคนของแพงๆนะคะ เป็นคาเวียร์ขายคาเวียร์ให้เขา ถึงแม้ว่าร้านเราจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่เราก็มีคาเวียร์ขายนะคะทุกคน อยากกินคาเวียร์ไหมคะ
Ina Winda. Gone.
มะลิทำเองคุณภาพดี
Kune.
Yip, yip.
เยี่ยมไปเลย
Systuma.
yes ซื้อแล้ว โอ้โห ขายได้อะไรคะเมื่อกี้ ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เลย อะไรก็ไม่รู้ ซื้อไปเป็นจานเลยเหรอ
Arogaba.
สุดยอดเลย
Oh, shouldn't have.
คุณบัวมาอีกแล้วค่ะทุกคน
Deleka.
Chevy Gobi.
ล่าสุดก็คือเราเป็นศัตรูกับคุณยายบัวไปแล้วเหรอคะ
Boy.
สีแดงขึ้นมากกว่าสีเขียวแล้วสอดแนมเรื่องความลับของ
Now,
คุณยายบัวหน่อยนะคะ
uh, Palifa Shorza.
คุณยายบัวมีความลับอะไรดีๆ
Schmezel Laquim.
ที่เราจะต้องรู้อีกไหม คุยคุยนิดนึง ก็จะได้รู้ความลับของคุณยายบัวมีแล้วค่ะทุกคน
So Cadinui. Gromno.
คุณยายบัวนะคะบอกว่าว่ากันว่าครอบครัวของฉันเป็นทายาทของลอร์ดเรจินัลก่อนการเดินทางทางทะเล มีข่าวลือว่าเขามีความสัมพันธ์หลายอย่าง ตลอดช่วงปีแรกๆฉันย้อนรอยบรรพบุรุษของตัวเองมามากพอ จนสามารถหาจุดเชื่อมโยงที่จะเชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันได้ ซึ่งดูเหมือนค่อนข้างชัดเจนสำหรับฉัน แต่ไม่อยากให้มีข่าวหลุดฉันเกลียดที่จะถูกปฏิบัติแตกต่างออกไป เพียงเพราะว่าบรรพบุรุษของฉันคือเอิร์ธแห่งบิสกิตที่ สามสิบเจ็ด แค่ต้องการได้รับการปฏิบัติตามปกติเหมือนทุกคน เอ้า คุณยายบัวมีเชื้อสายลอร์ดเหรอคะ อุ๊ย จริงเหรอคะ แบบนี้คุณยายบัวก็น่าจะมีเงินเยอะนะสิคะ
Huh?
เออมาริรู้แล้วค่ะว่าคุณคุณยายบัวมีเชื้อสาย
Yeah.
ของ
Need.
ของลอร์ด คุณยายบัวคะ อยากให้เรื่องนี้เป็นความลับไหมคะ
Dorna.
จ่ายมาค่ะ
Noi.
จ่ายมา ขอบคุณมากนะคะ คุณยายบัว น้องเฝ้าโต๊ะต่อก่อน
Uberau.
งานจะเริ่มในอีกสองชั่วโมงแล้วก็ง่วงนอนมากๆเลยเหรอ
Chrono.
เดี๋ยวค่อยไปนอนก็ได้ การนอนไม่ค่อยสำคัญเท่าการหาเงิน เราจะมีเงินพอที่จะไปสร้างห้องเช่าได้หรือยังคะ เจ็ดพัน กับบ้านของตัวเองที่ยังไม่มีอะไรนะคะ กับห้องเช่าก็อยากที่จะมี ทุกคนน้องจะต้องออกไปทำงานแล้วค่ะ ขอปิดตรงนี้ก่อนนะคะ จบงานกระทันหัน ว้าว ได้เงินมา สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ซิมค่ะ คุณลูกค้ากลับบ้านไปก่อนนะคะ มารีขอตัวไปทำงานก่อน เพชรก็คือแดงมาก ง่วงนอนมากเลยนะคะ ตอนนี้ กลับมาแล้วค่ะทุกคน ได้เงินมา แปดสิบแปด ซิมนะคะ แล้วก็ง่วงนอนมาก เคทคิดว่าจะต้องเคลียร์ของบนโต๊ะนะคะ แล้วก็น่าจะต้องส่งน้องขึ้นนอนดีๆแล้วล่ะค่ะ มารีเคลียร์ของ อันนี้ขายได้ไหมคะ ขายทั้งหมด ขายทั้งหมด ขายหาเงินก่อนนะคะ อีกนิดเดียวก็จะถึงหมื่นแล้วมารี มารีสู้ๆนะ แล้วโต๊ะงานช่างเราน่าจะต้องซื้อจริงๆแล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นน้องไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแน่ๆ แค่ขอส่งน้องเข้านอนนิดนึงนะคะ นอนหลับพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านนะคะวันนี้ ตื่นแล้วค่ะทุกคน มาหาอะไรกินดีกว่า เรามีอะโวคาโดนะคะหนึ่งจาน หยิบมากิน กินข้าวก่อนนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปบ้านหลังไหนดีนะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมใครดี คิดถึงเพื่อนบ้านจังเลย เดี๋ยววันนี้อ่าคุณวาเนสซ่าไม่อยู่เหรอ มีลูกสาวอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นลูกสาวของคุณวาเนสซ่าป่ะ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเขาดีกว่า เคาะประตู แอบฟังไม่ได้ เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครให้คุยด้วย น้องกลัวเมื่อคืนน่าจะฝันถึงหนอนนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ มีคนอยู่ไหมคะ เราไม่ได้รู้จักกับเขาเหรอเนี่ย คุณซาฟิร่า สวัสดีค่ะ มาริกลัวนิดหน่อย เอ่อ ขอรู้ความลับนิดนึงนะคะ มีความลับอะไรดีๆบอกมาริไหมคะ มาริสัญญาว่ามาริจะไม่เอาไปบอกต่อ มีใช่ไหมล่ะ ทำไมน้องถึงมองกันแบบนี้ไงมาแล้วเปิดโปรไฟล์เลย คุณซาฟิล่านะคะบอกว่ามีแหวนพวกนี้ที่ฉันเห็นคนใส่กันทั่วเมือง แปลกที่จะพูดน้อยที่สุดไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ของพวกเขาเท่านั้น มันคือรูปลักษณ์ของพวกเขา ถ้าคุณรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ดูเหมือนพวกเขาจะมองมาที่ฉันและมีเพียงฉันเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันเห็นพวกเขาสายตาตามฉันมา ฟังนะ มันคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้น ถ้ามี sims อื่นเพียงคนเดียวที่มีแหวนนี้ แต่พวกมันก็อยู่ทุกหนทุกแห่ง อย่างน้อยสำหรับฉัน และเมื่อฉันหลับตาลง วงแหวนเหล่านี้คือสิ่งเดียวที่ฉันเห็น ฉันไม่เคยอยู่คนเดียว แหวนที่จะไม่มีวันจากไป ฉันฝันร้ายเกี่ยวกับพวกเขา และเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ในความฝันครั้งสุดท้ายที่ฉันมี ฉันเห็นตัวเองสวมหนึ่งในนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูกสันหลังของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้แหวนเหล่านี้มาถึงฉัน Would I หรือฉันจะ อืม แหวนอะไรเหรอคะ ไม่เห็นเคยได้ยินเกี่ยวกับแหวนวงนี้เลยค่ะ คุณซาฟิล่า คือมาริรู้แล้วนะว่าคุณซาฟิล่า
Bro, Pimna! Lixon!
มีปัญหาเกี่ยวกับแหวนเหรอคะ
Oh, Clay! Oh, Rippy.
ถ้าอยากให้ความลับนี้เงียบนะคะ
Oh.
เงินค่ะเงิน จ่ายเงินมาค่ะ กับวัยรุ่นก็ไม่เว้นนะคะ อุ๊ยได้เงินมาหนึ่งร้อยแล้ว
Ugh.
แล้วเขาก็ไม่พอใจนิดนึงเหรอ
Monkey!
เรายังไงดี ขอเป็นมิตรนิดนึงนะคะ
Uh.
พูดคุยเล่น ขอยืมเงินหน่อยค่ะ
Manza. Uh-uh.
มารีขอยืมเงินแค่นิดเดียวห้าร้อยซิมก็ได้ค่ะ
Uh. Neeb Kina Anish.
อุ๊ย ไม่ให้ยืมเหรอคะเนี่ย อุ๊ย ใจร้ายจังเลย มีชั้นล่างตรงนี้นะคะ เยือน unit ซาฟิล่าอยากไปด้วยเหรอ ไปคนเดียวนะคะ เคทจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะ ให้น้องไปเยือน unit ข้างล่างกลายเป็นว่าไม่มีคนอยู่นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาแอบฟัง ขอไปแอบฟังนิดนึงนะคะ ที่นี่มีอะไรดีๆ ให้แอบฟังไหมคะ เก่งมากมาริ มาริเริ่มตัวเน่าตัวเหม็นนิดนึง อุ๊ย ความลับเกี่ยวกับคุณอุไมมา คุณอุไมมานะคะบอกว่า รู้ไหมฉันเบื่อมากที่ได้ยินทุกคนพูดถึงวิลโลคลีกตลอดเวลา จะเป็นวิลโลคลีกนี้และวิลโลคลีกนั้นเสมอ ทนไม่ไหวแล้ว ฉันเกลียดวิลโลคลีก ฉันใช้เวลาอยู่ที่นั่นมากเกินไป แต่สำหรับฉันแม้แต่นาทีเดียวก็นานเกินไป มันก็แค่วิลโลคลีก รู้ไหมหญ้าอีกด้านหนึ่งเขียวกว่าด้าน เกิดอะไรขึ้นถ้าหญ้าในวิลโลคลีกสีเขียวเกินไปเล็กน้อย เคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหมเอ่มไม่ชอบวิลโลคลีกเหรอคะ คุณอุไมมา คนนี้ใช่ไหมคะ
Ludo.
ไปแนะนำตัวกับเขาหน่อย เอ่อห้องนี้เป็นห้องที่น้องเคยอยู่มาก่อนนะคะ
Kinabu. Naga Club.
แต่ว่าตอนนี้น้องก็ย้ายออกแล้ว
Newbie. Parthic.
น่าจะไม่มีอะไรหรือเรายังไม่ทันได้เคาะ
Swafa.
Gorbe.
ประตู สวัสดีค่ะ
Sul sul dika.
คุณอุไมมา
So so.
เอ่อเมื่อกี้น่ะ
Oh.
Wegwin Obin.
มารีไปแอบส่องมาแล้วก็ได้รู้ว่า
Oh.
Yoy.
คุณอุไมมาไม่ชอบวิลโลคลีกเหรอคะ
What?
คือถ้าคุณอุไมมาอยากให้เรื่องนี้มันเป็น
Uh-uh.
Oh.
ความลับอะค่ะ
Robe.
เงินค่ะเงิน เอาเงินมานะคะ
Me.
ขอบคุณมากนะคะ เอ้ย
Shupaza Volmip?
จะกลับบ้านแล้ว ขอรูปท้อง
Frobin!
เอาท้องเหรอคะเนี่ย
Jessene Quonkus.
ขอโทษอย่างลื่นไหลด้วยนะคะขอโทษ
Uh-huh.
Ina.
นะคะ เมื่อกี้มาริไม่ได้ตั้งใจ
Yibao Gawa.
แล้วก็เราจะมาเป็นมิตรกับเขานิดนึงนะคะ ยืมเงินคนอื่นไม่ได้แล้วเหรอคะเนี่ย แรงมาก กลับบ้านดีกว่ามะลิ อ่ะปล่อยโคมอ่ะปล่อยโคมก็ปล่อยโคมมะลิเรากลับบ้านกันดีกว่า น้องจะต้องไปทำงานไหมคะวันนี้ งานจะเริ่มในอีก หก ชั่วโมงนะคะ ไปกลับบ้านดีกว่าค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เคทขอจบคลิปที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้น้องก็มีเงิน เจ็ดพัน กว่าแล้ว เดี๋ยวเคทจะเอาเงิน เจ็ดพัน กว่าเนี่ยนะคะ ไปใช้ประโยชน์อย่างสูงที่สุดนะคะ ในการทำห้องเช่าให้น้องนะคะ แล้วเราจะได้เป็นเจ้าของห้องเช่ากันสักทีหนึ่งนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เคทฝากกดไลค์กด subscribe ให้เคทด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ